ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ร้านป.รุ่งเรืองเชียงกง ก็จัดให้ FC ซะหน่อยมิตซูไซโคน L 200 Aero Body นี่ จัดมา กระทะหน้าหลังเป็นขอบ 15 นะครับ เป็นขอบ 15 นะ นี่ ถือว่ายืนสวยนะ Aero Body ถือว่ายืนได้อยู่ ธรรมดาครับ รถจอด นาน กระบะมีแม็กไลเนอร์ด้วย เดี๋ยวผมพาดูคร่าวๆ รอบนอกก่อน อันนี้ฝั่งด้านขวานะครับ ฝั่งด้านขวาถามว่าสีรถก็มีรอยการใช้งานมาบ้าง จะสีขาวก็ไม่สีขาวแล้วตอนนี้ รถเป็นสีขาวน่าจะออกเหลืองๆแล้วตอนนี้ ดีนะมิตซูไซโคน ตัวนี้เครื่องดีมากนะ เครื่องอย่างดีเลย ผมไปดูคร่าวๆรายละเอียด สีตรงนี้มีสีเปิดๆมาบ้างนะครับ สีนี่เปิดมาเห็นไหมสีเปิดมาบ้างนี่มิตซูไซโคน L 200สภาพก็ถือว่ายืนสวย ยืนได้อยู่นะ นี่ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดเลย ด้านหลัง ด้านหลังก็ได้อยู่นะครับ ด้านหลังได้อยู่นะ มาพร้อมแม็กไลเนอร์ หูยึด ด้านละสามตัวหกอันไว้ไง นี่นะครับ กระจกบานหลังมีรอยแตกนะครับ เดี๋ยวผมหากระจกบานใหม่ให้ ไม่ใช่ปัญหาเรื่องกระจกของผมเยอะมาก กระบะ กระบะสวยอยู่นะครับ กระบะนะ กระบะนะสวยเลยคัสซีก็ได้อยู่ นี่นะครับ กระบะ กระบะผมดูแล้วมันไม่มีรอยผุเลยนะ กระบะคัสซีได้ ไม่ได้น่าเกลียดมาก อันนี้ฝั่งด้านซ้าย ฝั่งด้านซ้ายมิตซู L 200ถามว่าจัดส่งได้ไหมก็จัดส่งได้ครับ แต่เรื่องค่าขนส่งต้องคุยกับเรื่องสไลด์นะ ผมจัดส่งได้ทุกจังหวัดแหละ เรื่องการขนส่ง ถามว่าร้านผมเป็นยังไงร้านผมของก็ไม่น้อยนะทั้งโกดังก็เต็มโกดังเลยนะของ ยาวอ้อมไปถึงด้านหลังข้างหน้าก็รถจอดเพียบเลย นี่นะสำหรับลูกค้ากังวลเรื่องการขนส่ง กับเรามีหน้าร้านไหมนี่นะครับ เยอะมีเยอะของมีพอให้ลูกค้าเลือกอยู่ นี่นะครับซูไซโคนเป็นแคปดูภายในกันบ้างหลังคาให้ดูหลังคาหลังคา ภายในก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ก็ได้อยู่นะภายใน นี่ซับฝั่งด้านขวาซับฝั่งด้านขวา อันนี้ฝั่งด้านซ้าย ผ้าหลังคา ผ้าหลังคา ผ้าหลังคางามล่ะ ผ้าหลังคาตัวนี้พอได้อยู่นะครับ สวยอยู่นะผ้าหลังคา คุณนะ กระจก นี่ อันนี้ฝั่งคนขับ บังแดดคนขับ เออ งามว่ะ ภายในคอนโซล ภายในคอนโซลก็ได้อยู่นะครับ ไม่ได้น่าเกลียดนะ ภายในคอนโซล ถือว่าได้อยู่ภายในคอนโซล อันนี้ก็เบาะข้างคนขับ เบาะข้างคนขับได้อยู่นะครับ ไม่ย่นไม่ขาดนะเบาะข้างคนขับนะ เบาะคนขับ เบาะคนขับมีนิดหน่อยนี่ตรงนี้นะนี่เห็นไหมชี้เป็นจุดเลย เบาะคนขับ นี่ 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 มีแค่นิดเดียว นี่คนขับเบาะคนขับ สภาพภายในคอนโซลพวงมาลัยเปลี่ยนใหม่ดีกว่า พวงมาลัยมันซิ่งเกินผมว่า มันซิ่งเกินไป พวงมาลัยนะครับเปลี่ยนใหม่จะดีกว่าเดี๋ยวผมแถมให้วงพวงมาลัย เรื่องจิ๊บจอยอะไรวงพวงมาลัยเยอะมากที่ร้าน นี่ วงพวงมาลัย เบาะด้านหลัง เบาะด้านหลังก็นั่งได้อยู่นะครับ แต่ก็จะนั่งเบียดๆกันสักหน่อยนะเบาะด้านหลังเนี่ยดูแล้วเพราะแคบมันเป็นแคบก็ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่ นี่ สภาพภายใน อ่ะลูกพี่สตาร์ทดิ สตาร์ทเลย ก็ลูกค้าเรื่องทุกวันนี้ YouTube เรา คนรู้จักเยอะอยู่นะครับ ช่วงนี้คนรู้จักเยอะแล้วแบบบางทีลูกค้าถามว่าจัดส่งระยะใกล้ระยะไกลได้ไหมจัดส่งที่ไหนได้ไหมที่นี่ที่นี่ได้ไหมผมจัดส่งได้หมดนะครับขอแม้แต่กระบะแม้แต่รถผมจะส่งได้หมดแหละ แต่มันอยู่ที่ว่าระยะทางลูกค้าต้องเข้าใจด้วยนะครับ ว่าระยะทางเรามีใกล้มีไกลร้านผมอยู่ที่กาฬสินธุ์นะถามกันเยอะอยู่ที่กาฬสินธุ์ครับระยะทางมีใกล้มีไกลจะแตกต่างอย่างเดียวคือค่าขนส่งเท่านั้น นี่ที่แตกต่างกันนะครับค่าขนส่ง เพราะขนส่งเนี่ยผมคุยกับสไลด์ได้ว่าให้ลดราคาให้ลูกค้าได้ไหมลดได้ลดได้อยู่แล้วและเรื่องค่าขนส่ง ขอแค่ลูกค้าที่รับได้นะครับ กับเรื่องถามว่าหนึ่งอย่างหนึ่งคือ จัดส่ง สำคัญเลยจัดส่งนี่โทรถามกันเยอะบางทีใต้บ้าง เชียงใหม่บ้าง เชียงรายบ้าง แม่ฮ่องสอนบ้าง สตูลบ้างลำพูนบ้าง หลากหลายเลยครับเรื่องค่าจัดส่ง มาช่วงนี้ ผมเปิดราคาเป็นคันก็ได้นะ จะยกจะแยกก็ได้ แล้วแต่ FC เลยนะผมเปิดเป็นคันก่อนจะยกแยกโทรคุยกับผม ผมคุยง่ายรถง่ายเนอะเรื่องรถนี่ ผมเป็นคนที่คุยง่ายและรถง่ายมากที่สุดเลย นี่ เครื่องเป็นมิตซู L 200นะครับ power นะ เป็น power เครื่องยังไม่ทำความสะอาดเดี๋ยวก่อนส่งอะไรก่อนหรือว่าใครเอาเครื่องจะเอาเป็นคันเดี๋ยวผมทำความสะอาดเครื่องให้ เสียงเครื่อง อย่างได้เลย ไม่ดันไม่ไอนะครับมิตซูตัวนี้ เครื่องไม่ดันไม่ไอ สภาพถือว่าได้นะ ได้อยู่นะ แล้วแต่ FC ชอบเลย ว่าเราชอบแบบไหน เลขเพจ CD56 นะครับเครื่องเป็น Mitsu CD56 ถือว่ายืนสวยนะ ผมมาลงไปดู นี่ ฝาโปร่งลงให้ดู หน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหน้า นี่นะ ด้านหน้า มิตซูไซโคลน Aero Body L 200นี่ ก็ สภาพนี้ลองดูเดี๋ยวผมเปิดราคาสักเอาไปสัก39,000 บาท เอกสารเป็นเอกสารประมูลจากบริษัทนะครับ ไม่สามารถจดคอเล่มได้นะ แต่เอาใช้ในไร่ในสวนได้สบายเลยนี่นะครับ เบอร์ติดต่อของผมเบอร์ 0809197704 0849549907 ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่ง 0809197704 0849549907 นี่นะครับ 39,000 บาท เดี๋ยวแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกงเพจปอรุ่งเรืองเชียงกงก็ YouTube ปอรุ่งเรืองเชียงกงอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับผมเพื่อเปิดการมองเห็นนะ ว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้าง มาเอาดู 39,000 บาทมิตซูไซโคนสภาพพร้อมใช้งานเลย นี่ ใครหาเข้าไร่เข้าสวนราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ก็ต้องคันนี้แหละ นี่ลองดู Aero Body L 200 ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ร้านปอรุ่งเรืองเชียงกงด้วยนะครับ ขอบคุณ FC มาก เรื่องการจัดส่งว่ากันได้คุยกันได้ นี่ 39,000 บาท ขอบพระคุณ FC มากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ